เออ
วัด
นี่ล่ะเพิ่นว่า
นาล้อม วัดนี่ยังก็พอ
อ่า
ซื้อวัดยังก็
อ่ากระย่อยมาเรื่อยๆเด้ออ่าพอใหญ่เหลือยก็เข้ามาอีกกันแล้วบัดนี้
วัดเฮาวัดยังก็ วัด ศิลายังก็
เห็นสอจอเว้าดูต่อดูหลายอดบ่รุดทนบ่ได้โง่เข้ามาอีกบัดนี้
วัดทาศิลาคือวัดยังก็ ศิลาสิเนาะ
อ่า สิหอบหยังบ่มีเจ็ดเลย
เออวัดสว่างศิลา
อ่าเจ้าเอารถมาจากรับของพ่อใหญ่เหลย
วัดสว่างศิลาเด้ อ
รับรองว่าตุ๊กตาใหญ่แน่นอน เออ
วัดหลวงพ่อชาลี
แล้วว่าน้องว่าซั่นคันได้ตุ๊กตาใหญ่บัดนี้อ้ายบ่ห่วงเมียเลยว่าซั่น
บุญกฐินวันที่สิบสี่เนี่ยบุญกฐินเพิ่น
เออ ไป เออ
วันที่สิบห้ามือทอด
<laughs> เอา เอาเบาบางไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องอ่าเบาบางไปเรื่อยแล้วอืมแต่ว่ารางวัลใหญ่ยังเหมือนเดิม
สอยดาวสอยดาว
ถ้าได้ตู้เย็นเครื่องนึงก็คุ้มค่าอยู่นี่ เอาไปตั้งไว้ เอาของแท้
มือนี่มาเอาบุญกฐินบ้านนาล้อม วัด
เอา เดี๋ยวบอกเลยว่าตุ๊กตาใหญ่อีก เออ เอา
ไหนปู เอื้อนผมบ่ เบิ่งเพิ่นสอยดาว
ไม่ใช่เรื่องว่าท่านใดหรือตุ๊กตาใหญ่
สอยดาวสอยดาว
ได้ตัวนี้ตัวนึงบอกเออไปนอนกอดเด้อ
นี่บรรยากาศของเพิ่นจัดงานเอาบุญ
เออ เออนอนกอดแล้วฝันเห็นดาราผม
กฐิน
<laughs> เออนั่นละลูกรอๆนั่นละเออ รับรองว่าบ่แม่นหนาสอจอดอกนั่น <laughs> อ่า เอา <laughs> ร่วมกันด้วยช่วยกันทำนะครับอ่า
สอยดาว
ครับ พี่น้องที่มาสุภูทุกคนนะครับมีใจใส่ศรัทธา อ่าร่วม
อ่าตัวแม่
กันนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ ที่พี่น้องร่วม ต่อยอดโมทนาบุญในครั้งนี้ถือว่า เป็นจตุปัจจัยนะครับหรือว่า
ที่ไปสอยดาวน้ำเบิ่น
เครื่องนำพา
บัตรละร้อย
ชีวิตของท่านนะครับไปสู่ยังภพหน้า ไปฮอดกระเดียน กองเงินกองคำเจ้าของ ไม่เลี่ยนกระเดียนว่าโอ้ยว่านั่นนี่ตัวกองบุญกว่าก็ไปสอยดาวก็ได้วัดล่มตัวนี้ก็ที่ว่านี่ไปเห็นของเจ้าของอ่าสมัยซุมื้อนี่ทางโยมพ่อบานเพิ่นเฮ็ดระบบอิเล็กทรอนิกส์เด้ข้อมูลเก็บทางอิเล็กทรอนิกส์ไว้เรียบร้อย
เบิดไป เพลงไหนนี่
ตัวเพิ่นบ่ได้
โอ้ไปซื้อบุญเนาะ
ผู้ใดทำบุญหน่อยทำบุญหลายเพิ่นเห็นเบิดเพิ่นว่า
ไปซื้อบุญเนาะซื้อบัตรเออ อืม
เอา ไอ้ โอ้
สอยดาวสอยดาว
ท่านหลวงพ่อพระอาจารย์นะครับ อ่า จะมารับตู้เย็นนะครับ
เอ อ
อืม
ถืออีลีนี่ไหม
เอาไปไว้วัดบ่ผมเอาไปไว้วัดเนาะ
ถืออีลี ถืออีลีนี่แม่เนาะ
เออ เอ่อใช้รถพระอาจารย์ท่านไหนครับ
เอาเอาร้อยหนึ่ง
ผมจะได้บอกเตรียมผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวผู้ช่วยยกตู้เย็นขึ้นขึ้นรถไปทา อ่า โอ้ยพ่อไม่ออกได้ใส่แซ่แซ่น้ำไว้ให้ฉัน
บัตรบัตรระยะบาท
อืม
สามบาทร้อยค่ะ
เออเอา
เอา
สามบาทร้อยอันนี้ก็คือจะได้จับสามลูก
อ๋อเออเออเอาสาธุ
ได้เลยค่ะเขียนหนึ่งบาท
สามบาทร้อยคันละสามสิบบาท
อืม
อ่า จักรยานออกแล้วเออผู้ใดได้จักรยาน
สามบัตรร้อย
ฮะ อ่า แม่ยัดลาดบัวขาวบอก
โอ้ต้องไปต้องไปนี่ก่อนเนาะ
อ่า เจ้ โอ้
สาธุ
หลานพ่อใหญ่ทุยบ่ได้จักรยาน อ่า
เอาตู้เย็น
อ้าวไปอีกแล้วจักรยาน อ่า จักรยานไม่มีเสียนะครับแต่หมอบหน่อยอ่าจักรยานไม่มีเสียอันนี้ภูเขาบอกภูเขาจะไหนก็บ่มีต้นไม้
เอา
อ่าหมอบขึ้นภูเขาติเอ้ย เอาเจ้าคือบ่บอกพ่อใหญ่กว้างมาเนี่ย เอาตุ๊กตาไม่ใช่จักรยานเหรอขี่เมียบ้านโลดบ้านเนี่ย อ่าเอาคุณสวัยทำพิธีมอบข้างนอกเลยครับ อ่า
เอา
พ่อใหญ่กว้างเจ้าอย่าเฝ้าเมียบ้านเจ้าเอาก็ตุ๊กตามาใส่จักรยานแล้วขี่ไปเมียบ้านบ้านนี่
จักรยานเจ้าก็จักรยานนะ โอ้
รับรองว่าบ่ฮอดเฮียนแน่นอนล่ะคอยว่า ตุ๊กตาสิพาเจ้ากิ่งลงคล้องเลย
เอามาหมาในแก้วกาแฟดิ
อืม เนี่ย ทดสอบให้ให้ดูด้วยนะครับอ่าเจ้าของจักรยานทดสอบให้ดูด้วยนะครับยกล้อเลยครับ อ่าจักรยานรุ่นนี้มาตรฐานครับเหล็กทุกชิ้นส่วนนะครับจากโครงเมี่ยมอย่างดี
โอ้ โอ้ดีด้วยเนาะ
จากโรงงานญี่ปุ่นโดยตรงนะครับแข็งแกร่งนะครับ
โอ้แก้วกาแฟ
รวดเร็วทันใจถ้าไม่ถีบไม่ไปนะครับ
นี่สามบัตรร้อยในแก้วกาแฟ
<laughs> เอาทดสอบไปเบื้องพร้อมเนาะ
แก้วกาแฟโอ้ได้ดีอยู่
วัติว่าของปลอมบอก
นี่ก็เซรามิก
ว่าสวัยวัติว่า
โอ้ดีดีดี
เราทดสอบเบื้องพร้อม อ่า แน่นอนนะครับจักรยานไปแล้วเหลือตู้เย็นนะครับเหลือตู้เย็นอ่า ตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นมาแล้วตู้เย็นเหลือตู้เย็นนะครับอ่า เอา อ่า เมาคุ้มค่าเลยว่าสั่นว่า ปาด ขอบพระคุณเด้อ โอ้ยวันนั้นรอบเดี๋ยวแม่นเจ้านิสัยใจข้อดีเนาะเออ
ไปแวะเบิ่ง เบิ่งวัดเพิ่น
ผู้ใดเพิ่นว่าท่านน้ำนี่เออตายไปก็บ่อึดบ่อยากได้เพิ่นว่าเออตายไปก็บ่หอดบ่หิว
วัดหน้ารอม
ตายไปก็บ่แห้งบ่แล้งเออเพราะฉะนั้นแล้วท่านน้ำนี่ได้อานิสงส์หลายเพิ่นว่ายิ่งเอามาให้สอจอกินจังซี่แห้งคักเออได้อานิสงส์หลายเพิ่นว่าโอ้ยขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อน้ำนี่ก็เลย
วัดเพิ่น ร่มรื่นดีดี โรงทานเยอะแยะมากมายเลย
เออบ่เอาแต่อิมัตสมิงมานะสัมภวายากับแก้มละเออในวัดในว่าเออกันน้ำจังซี่เฮาก็กินได้ครับพี่น้อง นั่น อันอันรอบที่เท่าใดเนี่ยครับนี่ ฮะ
ลานธรรม
แล้วว่าเป็นหยังดอกลูกแล้วเราไปขายข้าวโพดบ่จักกีบคนนะ
หลวงพ่อสมปรารถนา
เออขายข้าวโพดมื้อเดียวเท่านั้นละซ้ำเงินพันนี่ เออคิดจ้อยเออ ครับ เอาว่าไงครับมุมด้านทิศตะวันตก ว่าหัวจักโยมกำลังฟังรหัสเสียงสอจอที่ว่าไปยังไงอีกนอว่าท่านเออโอ้โหเป็นแต่ซื้อวัดอีกคนอว่าท่านเออหรือหรือทางไหนว่าท่านกำลังคิดกันได้เลยเออของเรานะครับหลังจากนั้นก็
เด็กน้อยมา
จะเป็นพิธีทางพระอุโบสถนะครับ
อยู่บ้านเฮานี่บ่ อยู่บ้านนี่เห็นบ่
ขอกราบเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าพี่น้องจะเป็นชาวบ้านนาล้อบ้านหนองแสงโอ้
เจ้ อ๋อ สาธุ หลวงพ่อเพิ่นก็สร้าง
สามโลร้อยครับสามโลร้อยสี่โลร้อยว่าท่านสามโลร้อยสี่โลร้อยว่าท่าน
สร้างโบสถ์คือกัน สร้างโบสถ์ก็ ปีกว่า
แตงโมครับแตงโมสามโลร้อยสี่โลร้อยว่าท่าน
สองปีนี่ล่ะ ที่แล้วแล้ว
อันนี้สามบาทร้อยสี่โลไม่ต้องร้อยนะครับ
แต่ว่ามีเจ้าภาพเดียวเลย
สามบาทร้อยสี่บาทไม่ต้องร้อย
เจ้าภาพเดียวเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพหลัก
เอา เออนั่นเดียว
กฐินพระป่าเพิ่นนี่เป็นล้านกว่าล้านกว่าผู้เที่ย
เอาละเอาเข้าไปเออ
ว่ามันธรรมดา
เอา
ครูบาอาจารย์
ขอครับ
หรือว่าศรัทธาญาติโยมเพิ่น
เออมันถือว่าแล้วเราเอาออกก็ยังไง
ผู้เป็นเจ้าภาพ
แม่นป่ะ
ครบเบิดทุกอย่าง
เอออันนั้นมันตู้เย็น <laughs> เออ ฮะ ตู้เย็นออกแล้วเมื่อใดได้บ้านเนี่ย
อืม เออ
อ่า
ตู้เย็นออก
นั่น ผู้ขายบัตรบาทหนึ่งเออ คนสวยเออคนสวยผู้ขายบัตรเพิ่นได้ตู้เย็น ว่าแล้วตัวบาทหนึ่ง อ่า
มาเบิ่งโบสถ์เพิ่น
พูด แม่นบ่เนาะบ้านนี่เนาะสงสัยเด้อบ้านนี่ เพิ่นเฝ้ามาเปลี่ยนหลานสาวปั๊บไปไปจับบาทนี่ว่าซั่น จับได้ตู้เย็นปั๊บรถบาทนี่
ในยก
เออ
ช่อฟ้านำมื้ออื่น
อ่า
นี่พิธี
ท่านมันมันยกยากเขามารับอยู่พี่รถเขามาบอกอยู่พี่เด้อ อ่า ครับ นะ นั่นแล้วเอา
อื
เชิญนะครับผู้อุปถัมภ์
ม
ผู้ สนับสนุนตู้เย็นมานะครับ
โบสถ์มหาอุด
ทำพิธี
โอ้
มอบตู้เย็นนะครับ
เอ้ยเพิ่นละเฮ็ดเรียบร้อยเบิดทุกอย่าง
ผู้ใหญ่บ้านไปเลยว่าอะไรครับตู้เย็น
ดีเว้ย
จอบแล้วจอบอีกได้เลย
อืมเฮ็ดมาตรฐานดีจังวะ
อ่า
โบสถ์มหาอุด
จังซี่แล้ว มันคือความสอสอว่าเนี่ย ถ้าสิได้บินมาคือตัวเก่าถ้าสิบ่ได้มีแล้วก็เซินหนี
อุโบสถ เอาสาธุอนุโมทนากับเพิ่น
เพิ่นขายบัตรให้ผู้เจ้าจนว่าไปแห้งแล้วผู้เจ้าไปจกก่อนเพิ่นไปแห้งแล้ว
กับหลวงพ่อชาลี เพื่อเพิ่นพาสร้างโบสถ์ วัดบ้านนาล้อม
แต่ว่าคันเราจกก่อนนี่สิแปลกอยู่เนาะ อันนี้เราจกรุ่นเออผู้ขายบัตรจกรุ่นนี่ตึกอยู่เออ บ่ถือว่าลำเอียงดอกอ่า
สาธุสาธุ
เอา